ดารุณี กฤตบุญญาลัย อดีตนักแสดงไฮโซเสียชีวิตแล้วอย่างสงบ แฟนๆ ละครต่างตกใจไว้อาลัยต่อการจากไปของดารุณี กฤตบุญญาลัย ไฮโซชื่อดัง และอดีตนักแสดงชื่อดังที่มักจะมีผลงานผ่านทางจอทีวีหลายๆเรื่อง ซึ่งไม่นานมานี้คนใกล้ชิดนั้นได้แจ้งข่าวว่าเธอนั้นเสียชีวิตในอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี โดยอั๋นภูวนาถพิธีกรชื่อดังนั้นก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความอาลัยต่อดารุณีนักแสดงที่ต่อมานั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง และได้เดินทางไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาว่า กราบลาอาดา ดารุณี กฤตบุญญาลัย ณ ตรงนี้จากใจนะครับ ยังจำได้เสมอในวันที่อั๋นยังไม่มีใครรู้จักเลย แล้วต้องขึ้นเวทีร้องเพลงวันแรก ผู้หญิงคนนี้เดินถือช่อดอกไม้ช่อใหญ่มากๆมาให้อั๋นถึงหน้าเวทีโดยที่เรานั้นยังไม่รู้จักกันอย่างเป็นทางการใดๆ แล้วบอกว่าชื่นชมทุกอย่างโดยเฉพาะความคิดของลูก ตั้งแต่ในวันที่ยังไม่มีใครสนใจสิ่งที่อั๋นคิดเลยด้วยซ้ำ น้ำใจและกำลังใจล้นเหลือจากอาดา มีมาให้อั๋นเสมอ แม้ในวันที่ตัวคุณอาเองอาจจะต้องการกำลังใจมากกว่าอั๋นด้วยซ้ำจากวันวานที่ความคิดแตกต่างเคยเป็นเรื่องที่บางกลุ่มนั้นยังไม่พร้อมยอมรับ อาดาคือผู้มาก่อนการ คือผู้กล้าที่จะสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับคนรอบข้างมากมาย จะเก็บรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความคิดบวกของคุณอาไว้ในความทรงจำครับ ในขณะเดียวกันทางด้านเอิร์กพรหมพรนั้นก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความไว้อาลัยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า กราบลาแม่ดานะคะ เอิร์กคงมีโอกาสส่งแม่ดาเพียงเท่านี้ ไม่ว่าคุณแม่จะอยู่ที่แห่งไหน เอิร์กเชื่อว่าที่แห่งนั้นจะเป็นที่ที่คุณแม่มีความสุข เพราะคุณแม่เป็นผู้หญิงที่มีแต่ความสุขเสมอ ขอบคุณที่ทำให้เอิร์กได้เรียนรู้แต่การมีพลังบวก มีความเป็นไปได้ และมีมุมมองดีๆในทุกๆสถานการณ์ค่ะ จำได้ประโยคหนึ่งที่คุณแม่มักจะพูดเสมอ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มนะคะ พูดจบก็ส่งมาพร้อมยิ้มกว้างๆให้กำลังใจ อาร์ ไอ พี นะคะ ตอนนี้คุณแม่คงไปร้องเพลงลันลาอย่างมีความสุข ให้พระเจ้าฟังแล้วกอดฝนแน่นๆนะคะ เข้มแข็งนะ ฝนลูกแม่อยู่แล้ว ร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปด้วยนะคะ